คลิปขับรถเที่ยว3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย อาจจะยาวสักนิดหนึ่งครับแต่ว่าอยากจะทำ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เส้นทางในการเดินทางที่ไปเที่ยวเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ มีความ ปลอดภัย แค่ไหนนะครับเพื่อจะเป็นการตัดสินใจได้ว่าเพื่อนๆควรจะไปเที่ยวหรือ ไม่ไปเที่ยวนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากเขื่อน บางลาง นะครับ ถนนในเขื่อนบางลางก็ดีครับแต่ว่าบังเอิญว่าตรงเขื่อนเขาปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
นะครับ
4
มันก็เลยไม่ได้ขึ้นไปดูวิว ด้านบน เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อกันที่สกายวอล์คอัยเยอร์เวง นะครับ นี่เรากำลังออก ถนนเมนละ
เลี้ยวซ้ายอ่ะ ตอนเรามาแล้วเลี้ยวขวา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ตรงไป
410 อีก 29 กิโลเมตร
ตอนเรามามันออกทางนี้ไหมวะ
ทางนี้แหละ ตรงไปเรื่อยๆไอเนี้ยมันอยู่ถนนไอ้นี่ละ ถนนยะลาเบตงนะที่เราวิ่งมา
ถนน ยะลาเบตงนะครับเส้นนี้จะเป็นถนนเมนเส้น 410 นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมี บ้านเรือนเนี่ยสองข้างทางค่อนข้างจะเยอะ มีรถสัญจรไปมาตลอดครับเท่าที่เราขับไป แล้วก็วิวเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ด่านเนี่ยก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับบางด่านก็จะมีเจ้าหน้าที่บางด่านก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจแต่ก็จะมีเกือบ ตลอดเส้นทางนะครับที่เราเดินทาง นะครับ ถนนยะลาเบตงเส้น 410 นี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่มีความ สวยงาม มาก ครับ ถามว่าอันตรายไหม ในกลางวันที่เราขับเราก็มองว่ามัน ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะครับเพราะว่าสองข้างทางเนี่ย บ้านเยอะครับแล้วก็ด่านก็จุดตรวจเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะ นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ รถที่ใช้ สัญจรบนถนน ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้อแนะนำสำหรับการเดินทาง เส้นยะลาเบตงนะครับ ควรจะเติมน้ำมันมาให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อยจาก ทางด้านตัวเมืองยะลาหรือก่อนเข้ายะลา นะครับเพราะว่าเส้นนี้ปั๊มน้ำมันจะ น้อยจะมีอีกทีก็เกือบจะถึงเบตงนะครับ ตลอดสอง ฝั่งข้างทางตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลไม้ เป็นสวนผลไม้ค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นก็จะเป็น ทุเรียน ส่วนใหญ่นะครับ ก็มี ร้านขาย พันกิ่งพันธุ์ทุเรียนด้วยนะครับ นี่ครับตลอดเส้นทางนี้ครับเราก็จะเจอเนี่ยครับตามหมู่บ้านมีของขายมีเหมือนมีตลาดนัดนะครับโอเคด่านนี้มีเจ้าหน้าที่ ตรวจแต่ก็ไม่ได้ตรวจนะครับมีป้ายประกาศจับ ติดอยู่ตรงหน้าป้ายนะครับ นี่ครับมันก็ดูแล้วมันก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะมาเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 66 กิโลนะครับถึงเบตง เจอปั๊มแล้วเดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำพักรถพักคนสักครู่ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับหลังจากเข้าห้องน้ำท่า เรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำมันอีกที ให้เต็มถังว่าเดี๋ยวเราจะไปตรง อัยเยอร์เวงซึ่งตรงนั้นคาดว่าไม่น่าจะมีปั๊มน้ำมันนะครับเราก็เติม ให้เต็มไว้ก่อนพร้อมไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ครับเห็นไหมครับสองข้างทางนี่ก็จะ มีรถตลอดนะครับแต่ว่าการขับขี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าทางโค้งค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเลน สวนกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราขับผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยจะมองเห็น หมู่บ้าน แล้วก็จะมีตลาดขายของอยู่ เป็น ระยะระยะนะครับซึ่งเราก็เลยมองว่ามันก็ไม่ค่อย น่ากังวลเท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางในช่วงกลางวัน ครับ ถนนยะลาเบตงเส้น 410 นะครับ ก็จะเป็นถนน เส้นทางหลักนะครับแต่จะเป็นเส้นทางที่รถสวนกัน เส้นทางจากช่วงบันนังสตามาเนี่ยครับก็จะเป็น เส้นทางขึ้นเขา จะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ใช่เขาแบบชันมากนะครับแล้วก็โค้ง แต่ก็ไม่ใช่โค้งถึงขนาด โค้งเยอะโค้งหักศอกอะไรประมาณนั้นนะครับ ขับขี่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับแต่รถเยอะก็ต้องให้ความระมัดระวัง ตอนนี้เราก็
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เข้าใกล้ตัวอำเภอเบตงแล้วครับ มองเห็นป้ายยินดีต้อนรับสู่อำเภอเบตงแล้วครับ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
อำเภอเบตงเนี่ยจะมีที่เที่ยวหลายที่นะครับคอยติดตามกันครับเราจะพาไปเที่ยวกัน ถนนเส้นยะลาเบตงเส้น 410 เนี่ยเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ผมขับมาแล้วผม มีความรู้สึกว่าชอบที่นี่เพราะว่า วิวค่อนข้าง สวยงามนะครับ แล้วก็อากาศก็ไม่ได้ร้อน มาก นะครับกำลังสบายๆ แต่เห็นแดดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ นะครับแต่วิวข้างหน้าเนี่ยมันสดชื่นครับเพราะว่ามีแต่ภูเขา สีเขียวๆนะครับตลอดเส้นทาง ตอนนี้ภารกิจของผมคือต้องพาคุณสี หาจุด ถ่ายรูปเช็คอินตรงเขื่อนบางลางให้ได้ นะครับ
นี่บอกว่าสะพาน นี่แน่เลยสะพานข้ามเขื่อนบางลาง อืม อันนู้นอันนู้นไม่ใช่อันนี้ เห็นใหม่ๆอยู่
โอ้อยู่ในหมู่บ้านก็ ไม่ใช่นะขายของเนาะ
เออไอจุดพักรถเหมือนบ้านไอตรงนั้นน่ะเหมือน บ้านเราตรงบ้านเรือ
อ๋อเหมือนกัน
อืม
อืมนี่อะไรวะเนี่ยค่ายทหารนะ
อืม
ตำรวจตระเวนชายแดน
อีก 300 เมตรเลี้ยว
หนีวะเนี่ย
นี่แหละตรงนี้แหละจอดได้เนี่ย
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 410
ตรงนี้แหละนี่ไง
อ๋อ
อืม <laughs> นี่แหละเนี่ยจอดตรงเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปรถตรงนี้แหละ ฝั่งนู้นน่ะสวยอ๋อก็ถ่ายกันขากลับข้างในที่เราเห็นน่ะ
ตรงนี้ก็สวยเนี่ย
อืมที่เราเห็นมันจะเป็นรูปร่างนู้นส่วนใหญ่อะ เอาสักทีก่อนขาไปอ่ะ อืมนี่แหละตรงนี้แหละ
เจอแล้วนะครับ จุดเช็คอิน ถ่ายรูปตรง สะพานข้ามเขื่อนบางลาง ตรงนี้ อากาศดีครับ ลมเย็นสบายครับ สามารถจอดรถตรงด้านริม ของขอบสะพาน ถ่ายรูป ชมวิวได้เลยครับ เสร็จแล้วเราเดินทางกันต่อครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 410
จุดมุ่งหมายคือ สกายวอล์คอัยเยอร์เวงครับ บนนู้นก็มีจุดชมวิวนะเป็น
ขับต่อไป
เออ
ศาลานะ
บนถนนหมายเลข 410 อีก
เห็นมีแต่ตรงนั้นศาลาใช่ไหม
อืม
2 กิโลเมตร
ตรงนี้มีร้านนั่งเนี่ยมีรถจอดด้วย
อ๋อร้านกาแฟมา
อืม
นี่ป่ะ
เออ
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
แม่หวานคอฟฟี่
อ๋อ
อืม
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
ตรงข้างทางตรงไหล่เขาที่เราเห็นเนี่ย ต้นทุเรียนทั้งนั้นนะครับ ยอดเขาแต่มันก็ต้นทุเรียนครับ ที่นี่ต้นทุเรียน เยอะมากครับ
เลี้ยวขวา
อุโมงค์เหรอ่ะ ไปอุโมงค์
ไปตามถนนเอ๊ะ
เสร็จไว้ไปไหน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 410 อีก
เซเว่นไปไอเยอร์เวง
18 กิโลเมตร
410เราไปตาม410อยู่เลย ดำเนินงานต่อ อืม
ทุเรียนทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
ริมข้างๆอย่างนี้ข้างๆเขื่อนนี่ริมทุเรียนด้วย
ถ้า ทางนี้ก็จะเป็นทางเลียบเขาและด้านข้างก็จะเป็น เขื่อนเป็นน้ำอ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำ
แล้วตามไหล่ทางก็จะเป็นทุเรียน ลองกองทุเรียน ทุเรียนนี่มีตลอดทาง
ทั้งสองฝั่งเลยบนเขานู่นด้วย
ทั้งของฝั่งซ้ายขวา
บนเขานู่นเลย
เนี่ยทางก็จะเป็นขับเลาะเขาไปเรื่อยๆ
ด้วย โอ้สะพานสวย
เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำเนี่ย
อ๋อ
ไม่ข้ามเลย อ๋อนู่นสะพานข้าม สะพานไปไหนวะเนี่ย
สองข้างทางก็ไม่เปลี่ยวก็จะมีบ้านคนเป็นระยะระยะระยะ
อ๋อนี่
อันนี้ก็ได้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน
เดี๋ยวเลี้ยวแล้วเดี๋ยวกลับ คูแคมปิ้งรีสอร์ทไว้
อ๋อกูแคมปิ้งอยู่แถวนี้แสดงว่าใกล้ใกล้แถวอัยเยอร์เวงแล้วล่ะ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
อันนี้ก็ขับมาชมวิวเฉยๆข้างทางแวะเข้ามานิดนึง อันนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนี้ อันนู้นเป็นรีสอร์ทเป็นเข้าทางเข้ารีสอร์ทใช่ไหม อันนู้นน่าจะใช่คุณแคมปิ้ง
วนออก
อันนี้ห่างอัยเยอร์เวงประมาณน่าจะประมาณ10 กิโล นี่กลับเข้ามาเที่ยวเฉยๆแล้วเราก็จะวนออก
ขับเข้ามาตรงสะพาน
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเบตงต่อ มีรถเยอะนี่ขนาดวันธรรมดา ถนนไม่เหงาว่ะมีรถตลอด
เบตง 35กิโล
เบตง35 กิโล ก็แสดงว่าใกล้อัยเยอร์เวงแล้วว่าอัยเยอร์เวงมันออกมาประมาณ30 กิโลอ่ะ น่าจะใกล้แล้วล่ะ เนี่ยสองข้างทางก็จะมีบ้านแบบเนี้ยไม่เปลี่ยวเลยอ่ะ เป็นไหล่เขาก็จริงอะแต่ว่า มีบ้านตลอด ทางเข้าบ่อน้ำร้อน
ไก่ทอดกรอบเว้ย
ยังไม่ได้กินไก่ทอดเลย ถนนดี ลาดยางกว้าง นี่
ตลอด ช่วงของการเดินทางการใช้ถนนเส้น 410 ยะลาเบตงเนี่ย
แต่น่าจะไล่ไปถึงด่านนะ
บ้านเรือนค่อนข้าง เยอะ ทีเดียวครับ มีแทบตลอดเส้นทาง ครับนี่เรา เข้ามาเจอด่านแล้ว
สถานีตำรวจ
ด่านตรงนี้ก็จะห่างหน่อยจากที่เราเจอครั้งแรก แต่ก็ มีแต่ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตรวจ ไอ้เวงอันนี้อะไรเงี้ยสอง
ตรงนี้ไอเวง เราจะหาที่พักแต่ใจเนี้ยอามีนโฮมสเตย์ แล้วเดี๋ยวเราออกเที่ยวว่าบ่าย 3แล้ว บ้านแบอา น่าจะผ่าน เราดู GPS นี่2 กิโลถึงทางขึ้นไอเยเวงแล้ว เดี๋ยวเรายังไม่ขึ้นเราไปดูที่พักกันเนาะ ใกล้ๆแถวนี้แหละ บ้านแบอา
แฮปปี้การ์เด้นด้วย
ถ้าดูตรงไหนน่าสนใจก็ จอดได้เลยเนี่ย
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง1 กิโล
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปอ่ะหน่อยนึงอ่ะก็ถึงบ้านพัก ไอ้ที่เราคิดว่าตั้งใจว่าจะมาพักกันนะที่ว่าอยู่ข้างล่างนะ แต่อีกอันนึงเดี๋ยวเราต้องหา
อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
300 เมตรเลี้ยวขวา น่าจะเข้าทางเดียวกับทะเลหมอกสกายวอล์กนี่บ้านพักเนี่ย
เลี้ยวขวา
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง นี่บ้านแบอาที่เราจะนอนอ่ะ
อ๋อ
เข้าไปทะเลหมอก7 กิโลแต่2 กิโลเข้าไป2 กิโลถึงบ้านแบอาก่อน นอกนั้นที่พักอื่นจะอยู่ข้างนอกนี้ไง
อ๋อ
มีอันเนี้ยที่จะใกล้สุด
600 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ริมทานริมทานก็อยู่ข้างนอก ริมทานอีกอันหนึ่ง
โห ทุเรียนไหมเนี่ย
ทุเรียน แต่ถ้าอยู่ว่ามันอยู่บนเขาอย่างนี้ก็น่าจะโอเคอากาศน่าจะดีเนาะ
นี่อ่ะ
เออเนี่ย
ลงไว้นี่อ่ะ
เออ บ้านแม่อ้าวเขาปิดอ่ะ
อ้าว
นู่นนะ
อ๋อ
มองไปข้างล่างแต่ต้องโทรเนาะหรือเข้าทางอื่นวะ
ปิดเนี่ย
อืม
นี่ไปอัยเยอร์เวงเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้ขึ้นสกายวอล์ก
อ๋อ
ต้องจอดรถแล้วนั่งสองแถวขึ้นไปหน่อยมั้ง
เหรอ
หรือนั่งมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยเขาให้จอดที่ลานจอดรถอ่ะ
คุณมาถึงแล้ว
เขาให้จอดลานจอดรถอ่ะเห็นว่านะแต่กลางวันนี้ไม่มีคนไม่รู้จะให้ขึ้นป่ะให้กลับขึ้นป่ะ5 กิโลกลับไปอ่ะขึ้นอ่ะ
ขึ้นไปดูไหม
ไปก็ได้
ไม่มีที่กลับด้วยเหรอ
อืม ส่วนใหญ่ก็มาเข้านอนในเมืองแล้วออกจากเมืองตี 5มาที่เนี่ย อืม เราไม่ไหวอะเกลียดอะเกลียดลุกขึ้นมา
บ้านในสวนนี้ป่ะ
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
เออเออใช่ใช่ ว่าในสวนเรารู้ว่านอนได้ปะ แต่ห้องพักมันอันไหนอ่ะ เราต้องเข้าทางนู้นมั้ง
นี่ป่ะ
เราเห็นมันเป็นเพิงเพิงไม้ไม้อะ เพิงไม้ไผ่อะ เนี่ยขึ้นก้อนนี้เอ๊ะ ไหนวะ ข้างบนไม่มีใช่นะบ้านคน อยู่ตรงไหนวะนี่โฮมสเตย์
เลี้ยวขวา
มีอีกไม่มีอีกมีติดสถานีตำรวจเลย ข้างบนเป็นสถานีตำรวจ
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
มีที่กางเต็นท์ไหมเนี่ย ไม่มี
ไม่แน่ใจ ไม่เห็นมีใครมากางเต็นท์นอนนะแต่เขากางตามจุดกางเต็นท์นะมี แต่ไม่ใช่บนนี้อะ เห็นตรงใกล้ๆลานจอดรถเลยอะมีแบบที่พักเป็นเพิงๆอะ ลองดูถ้านอนได้ก็นอนไม่ต้องลงแล้วจะได้บินโดรนอืม
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาที่ไฮเวย์ 6032
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงเหรอ
เลี้ยวขวาที่ไฮเวย์ 6032
นี่เหรอ
อืม มีโฮมสเตย์กันด้วยนี่
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
นี่อ๋อนี่ที่เราเห็นคืนนี้ที่พักอะ นี่
อ๋อ
เนี่ยถึงแล้ว
เนี่ย
ที่จอดรถ
อ๋อ
เอาไม่ให้รถขึ้นไป
ลานจอดรถ
อืม อบตไอเอง อืม
ขึ้นเลยไหม ไม่แล้ว
แล้วแต่ก็ได้
ฝนมาแล้วก็ขึ้นไป
กี่โมงอ่ะ ไปกี่โมงอ่ะ
13:30
ไปก็ได้ แล้วพรุ่งนี้เช้าใหม่รอบ
เดี๋ยวเราต้องนั่งสองแถว นะครับขึ้นไปบนสกายวอล์ก ครับส่วนอีกชั้นหนึ่งเราก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับค่ารถสองแถวก็20 บาท ต่อคนนะครับค่ามอเตอร์ไซค์ก็10 บาทต่อคนครับ
นี่สกายวอล์คอัยเยอร์เวง เวลาประมาณสัก 3:30ครับ ไม่มีคน ขึ้นมาชมวิวกัน พรุ่งนี้มาอีกรอบ
สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวไปสักนิดนะครับแต่ว่า มันจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะมาเที่ยว ที่ เบตง จังหวัดยะลา นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไป ในเป็นบรรยากาศของ สกายวอล์คอัยเยอร์เวงในช่วงเช้านะครับ